สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง Sunday Sunday นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวของสีม่วงกันค่ะ สีม่วงนะคะเราจะมาแกะดูกันเลย อย่างแรกนะคะ เป็นถุงเท้าเด็กค่ะ เป็นสีม่วงนะคะ แกะกันเลยค่ะ เป็นคู่อย่างนี้เลยค่ะสวยน่ารักมากเลยนะคะ เป็นคู่สั้นๆอย่างนี้เลยค่ะ เราจะลอง เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะลองให้เด็กใส่นะคะ จะแกล้งให้น้องใส่ว่าน้องจะใส่ไหมนะคะโอเคค่ะ อันต่อไปนะคะ เป็นยาสีฟัน แกะกันเลยค่ะเป็นยาสีฟันสีม่วงค่ะ นี่ค่ะเป็นสีม่วงนะคะ คือเหมือนรูปภาพมากอะค่ะ ดูดิ โคตรเหมือนเลยค่ะ แต่ว่าตรงนี้ไม่ค่อยเหมือน ตรงนี้เป็นองุ่นเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มีอันเดียวนะคะ ฉลากก็เหมือน ฉลากก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ แต่ว่าอันนี้ฉลากเหมือนกันเนาะเนี่ยฉลากเหมือนกันไหมค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ คือเป็นสีม่วง เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูข้างในค่ะ คือข้างในคือเปิดยากมากค่ะ นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดแบบนี้ นี่นะคะเขาเราจะมาลองแกะอันกัน คือก็ไม่ได้บอกว่าจะแกะง่ายนะคะเฮ้ยมันหอมกลิ่นองุ่นนะคะ อ๋อ มัน มันหอมเป็นกลิ่นองุ่นเลยค่ะ ลองซื้อดูนะคะว่าจะได้ไหมนะคะ คือมันหอมแบบ หอมคือแบบหอมองุ่นนะคะ หอมมากงั้นเดี๋ยวเราใส่เข้าไปเหมือนเดิมค่ะ งั้นเดี๋ยวเรา งั้นเดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปกันนะคะ อันนี้คือเรารีวิวของสีม่วงสามอันนะคะ นั่นก็คืออันนี้เลยค่ะ อันนี้คือแกะไม่ได้นะคะ ห้ามแกะเลย อันนี้แกะไม่ได้ ห้ามแกะนะคะ เขาบอกห้ามแกะ งั้นเราเอายาสีฟันเดิม เดี๋ยวเราจะลอง เอาให้แม่กับน้องใส่ดูนะคะว่า น้องจะยอมใส่ไหมนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองกันเลยค่ะ ค่ะ
เฮ็ดอิหยังก็วะ
ค่ะถุงเท้านะคะ ถุงเท้าคู่ต่อไปนี้นะ
เขาแน่นท้อง เอานั่งเหมือนที่เธอเคยทำอ่ะ
อันนี้ แม่พี่นมอันนี้ซักไหม
ซักเดี๋ยวแม่ไปจัดการ
โอเคค่ะงั้นก็จบนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นก็จะมีเป็นเอ่อของสีม่วงนะคะก็จะมีสีขาวเหมือนยาสีฟันนะ อันนี้คือเขาพับเป็นแบบนี้ให้มันใหญ่ได้นะคะ
แน่นแน่เลยกินเยอะอ่ะนะ
นี่นะคะมันพับให้มันใหญ่ได้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคู่ใสๆนะคะที่เอาไว้รองรองเท้าค่ะ
เอามือใส่ตรงหูอ่ะ
อันนี้ไม่ได้นะคะรองเท้าไม่
ไม่ใช่หรอก
work เพราะว่ามีสีใสนะคะ
เออ ปวดท้องอ่ะดิใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้คือน้องนะคะ
สมไหมล่ะ กินนมแม่เสร็จแล้วก็กินนมตัวเอง
คู่
นมแม่เสร็จปวดอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้นะคะ
ก็หลง
เราก็จะมาให้ดูของอันต่อไปเลยค่ะของอันต่อไปเป็นสีฟ้านะคะสีฟ้าสีฟ้าก็ประมาณ ประมาณสี่อันนะคะ ที่ งั้นเดี๋ยวเรามาดูสีฟ้ากันนะคะ สีฟ้าที่มี อม ประมาณ เราจะมาดูสีฟ้าที่ประมาณ ก็ประมาณ ได้เป็นสีฟ้านะคะประเมินเลยค่ะ คือได้เป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้านั่นก็คืออันนี้นะคะเป็น cotton bud รูปเด็กนะคะสีฟ้าขาวนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าขาวเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะข้างในเป็นสีขาวแล้วก็เป็นสีฟ้าข้างนอกด้วยค่ะ
โรคพิการลากยากลากตัว
อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ
อยู่ดีๆก็เจ็บ
งั้นเดี๋ยวเรามาดู step ต่อไปค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูบ้านที่เราทำนะคะบ้านของเราก็นี่เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใต้ล่างนี้ด้วยนะคะแล้วก็จดแล้วก็จด <coughs> แล้วก็กด กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย